Here we go เรียบร้อยครับสำหรับพี่โลดเอริกเทนฮากตกงานมากว่าครึ่งปี ตอนนี้ได้รับงานแล้วครับเลเวอร์คูเซนอดีตแชมป์ไร้พ่าย หรืออันดับ สอง ในบุนเดสลีกาปีนี้เลย ถือเป็นการก้าวกระโดดการคุมทีมมาก ๆ เลยนะ จากแมนยูทำปีที่แล้วอันดับ แปด ปีนี้ออกไปแมนยูอยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด ย้ายไปเลเวอร์ที่ปีที่แล้วเป็นแชมป์และปีนี้อยู่ที่ สอง แต่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากขอครับ ฝากทีมบริหาร Ineos เนี่ยช่วยรับเรื่องนี้ไปพิจารณาด้วยนั่นก็คือ นี่ผู้รักษาประตูที่เอริกเทนฮากสร้างงานสร้างอาชีพไว้ ซื้ออังเดโอนาน่าลูกรักเข้ามา และขายมาเตโควา ลูกหม้อสโมสรออกไป แล้วประเด็นคือขายมาเตโควาที่เป็น academy ของแมนยูไปครับ ให้กับเลเวอร์คูเซนทีมที่เอริกเทนฮากจะไปคุมทีมพอดี แวะดูสถิติฤดูกาลนี้แบบเร็วๆครับ อังเดโอนาน่าลงสนามไป ห้าสิบ เกม เสียไป หกสิบห้า ประตู และได้ไป สิบเอ็ด คลีนชีตส่วนมาเตโควาเนี่ยไม่ใช่มือหนึ่งของเลเวอร์คูเซนนะ แต่ว่าอายุเนี่ยเพิ่ง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ลงสนามไป สิบห้า เกม เสียไปแค่ สิบสาม ประตู และได้ไป เก้า คลีนชีตลงสนามน้อยกว่าโอนาน่ากว่า สาม เท่า แต่คลีนชีตเกือบเท่าโอนาน่า คือมันก็เทียบกันโดยตรงไม่ได้แหละ เพราะแมนยูสภาพทีมมันก็เละกว่าเลเวอร์คูเซนเยอะ <laughs> เละทุกตำแหน่งไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตูครับ ก็เลยอยากขอเอริกเทนฮากครับให้พิจารณาในการสลับตัวครับ เอาโอนาน่าลูกรักกลับไป แล้วก็เอาลูกหม้อสโมสรแมนยูเนี่ยกลับมามาเตโควา ก็ไหนๆเอริกเทนฮากรักนักรักหนาครับ อังเดโอนาน่าก็ส่งกลับคืนไปเลยครับ ไปเลเวอร์คูเซนเลย แล้วก็มาเตโควาเนี่ยเคย pre-season กับเอริกเทนฮากไปแล้วนะ แต่เอริกเทนฮากผมก็ไม่รู้นะทำไมไม่พอใจ ถ้าเกิดว่าเขาจะอยู่ในทีมเอริกเทนฮากต่อก็ส่งจากเลเวอร์คูเซนคืนมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ พร้อมต้อนรับเสมอตอนนี้ขาดผู้รักษาประตูมือหนึ่งมากๆ ก็นั่นแหละถ้าทุกคนคิดเห็นเหมือนผมก็ช่วยกันดันโพสต์นี้ครับคอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อให้โพสต์นี้ถึง Ineos